แล้วก็แสดงความยินดีกับทางเสียไม่ได้นะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับเสียไม่ได้นะครับ
ขนลุกจริงๆครับทุกคน เก่งมาก
ก็วันนี้รับแชมป์กลับบ้านไปครับใครไม่เป็นแฟนคลับจันทร์อังคารวันนี้ก็เป็นพระรองนะครับ มาถึงรอบนี้ก็คือเก่งมากๆแล้ว เก่งเหมือนกันคุณผู้ชมฮะได้ที่สองในรายการ All Star Arena ไปนะครับผมอย่างที่บอกครับเดี๋ยวทีมงานหลังบ้านจะมีเซอร์ไพรส์นิดนึงคุณผู้ชมฮะ
พิมพ์ จี จี ดับเบิลยูพี
นะครับสำหรับรูปแชมป์นะครับผมแล้วก็เราจะมานั่งฟังรับรับชมรับฟังเพลงของเสียไม่ได้กันสักนิดนึงคุณผู้ชมฮะจัดไปครับ
หน่อยครับ Respect ครับ respect ทั้งสองทีมครับ respect ทั้งสองทีมครับสุดยอดแล้วครับ คือ คือพูดตรงๆนะ พูดตรงๆนะครับตั้งแต่แข่งมาตั้งแต่นัดแรก จนถึงนัดสุดท้ายเนี่ย พี่ไม่เคยเห็น เจ เค เป็นแบบนี้มาก่อน วันเนี้ยพี่เห็นละเต็มตาเลย เต็มตาเลย คือ คือน้องๆทำทุกทุกวิถีทางแล้วอันนี้จริงๆ ทุกวิถีทางแล้วครับทุกคน น้องๆพยายามมากๆแล้ว พยายามจนเหนื่อยแล้วอะ รู้เลยอะว่าเหนื่อยแหละเหนื่อยแบบ น้องๆแม่งแบบ กูรับรู้อารมณ์ได้เลยในในห้องเนี้ยขอบคุณมากเก่งแล้วครับพี่ตี นะครับน้องแจ็คขอบคุณครับน้องชาย กูมั่นใจว่าความรู้สึกนี้มึงก็น่าจะรับรู้ได้แจ็คไม่ต้องพูดเยอะเลย จริงๆเว้ยอันเนี้ย เราเคยผ่านมาแล้วนี่ใช่ไหม พูดไม่ออกครับพูดไม่ออกจริงๆพูดไม่ออกจริงๆ คือ มันมันไม่ใช่ความฝันนะนี่คือความจริงอะ และเป็นความจริงที่ค่อนข้างที่จะ เจ็บ แต่มันต้องไปต่อครับ การแข่งขันครั้งนี้ไม่รู้ว่า จะทำให้ใครรู้สึกท้อจนไม่ไม่แข่งเลยไหมหรือว่า ไม่มีอีกแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ เป็นต้องเป็นกำลังใจให้ครับ ให้น้องๆมันตัดสินใจกันเอง มีหน้าที่แค่ว่าให้กำลังใจแค่นั้นแหละ ตอนนี้พี่เชื่อมั่นว่าตอนนี้น้องๆทุกคน อยากเห็นแชทพิมพ์ ข้อความที่มันให้กำลังใจมากกว่า พิมพ์เรื่องอื่นๆนะ พี่ว่าน้องๆดูอยู่ น้องๆทุกคนดูอยู่ตอนนี้ ดังนั้น ขอละคนละหนึ่งข้อความครับ ที่ให้กำลังใจ อยากจะบอกว่าภูมิใจมากๆนะ ทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว มาไกลมากแล้วมาไกลมากแล้วทั้งเซิร์คเองทั้ง พีเอส ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วไม่ต้องแข่งก็ได้แต่ทุกคนเลือกที่จะมาต่อสู้ ไปด้วยกัน สุดยอดสุดๆแล้วล่ะสุดๆแล้ว จริงๆเว้ยจริงๆทั้งที่แบบ ทุกๆคนไอเวททุกคนน้องๆแม่ง ไม่จำเป็นต้องมาแข่งก็ได้แต่คือแบบ มาทำให้พวกเราเห็นน่ะว่า เจ เค ทำได้ในถึงรอบชิงอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สุดทางฝันก็เถอะแต่ เราต้องยอมรับครับความเป็นจริง เลสเปคทุกทีมครับเลสเปคทุกทีม ขอโทษทุกทุกคนด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วย ขอโทษด้วย เชี่ยแม่ง เข้าใจเลยว่า ทีมที่แม่ง แพ้ เป็นยังไงรู้สึกยังไง ก็ต่อเมื่อได้มาแบบ รับ ตรงนี้ได้ ตัวมันเองนะเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไร พูดไม่ออก ตอนนี้กลัวอยู่แค่อย่างเดียวครับ กลัวมันถอดใจอ่ะ กลัวแม่งถอดใจ แล้วแม่งจะพอกันแล้วอะเข้าใจปะ สิ่งที่พี่กลัวอย่างเดียวอะ กลัวนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แบบเราจะเชียร์อะไรแบบนี้แล้วอะเข้าใจปะ คือกูกลัวอยู่อย่างเดียวอะไอ้แจ็คก็น่าจะรู้ดีว่าถ้าแม่งแพ้มันจะเป็นยังไงบรรยากาศ คือถ้ามี ที เอส เนี่ยตอนเนี้ยคือถ้ามี ที เอส เนี่ยพี่จะเข้าไปคุยนะ แต่คือแม่งกูไม่มี ที เอส กูอยากจะไปให้กำลังใจมันเนี่ยตอนนี้กูก็ให้ไม่ได้ กูจะให้ยังไง กูโคตรอยากไปคุยกับน้องๆเลย เสียดายชิบหาย ไม่มีเบอร์ครับ ก็ไม่ตอนนี้มันมันมันพูดอะไรกันไม่ออกเชื่อเหอะ ไปคุยตอนนี้ก็คือมันไม่มีใครอยากพูดอะไรทั้งนั้นอะ น่าจะ พักกันหมดอะอืมอย่างที่แชทพูดอะ น่าจะไปพักกันหมดแล้วครับ ให้มันพังก่อน ไว้ถ้ามัน ถ้าเห็นมันกลับมา stream เมื่อไหร่แสดงว่ามัน ฮิวใจตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ายังไม่เห็นใครใน เจ เค มา stream ก็แสดงว่า มันทำใจกันอยู่นะครับ แต่อยากให้รู้ว่ามันพยายามกันมากๆนะ ไม่มีใครอยากให้มันแพ้นะครับไม่มีใครมันล้มหรืออะไรแน่นอนเลิกคิดไปได้เลย เลิกคิดไปได้เลย เราทำกันเต็มที่แล้วพี่ดูจาก มันเห็นได้ตั้งแต่เกมเกมที่สามศูนย์อะ เกมที่สามแมปที่สามอะเห็นได้แล้วครับว่า พยายามที่จะสร้างความแตกต่างแล้วแต่ แต่มันไม่ได้จริงๆ พยายามแล้วเกือบเกือบจะได้แล้ว เกือบจะได้แล้ว แต่ก็ยินดีกับ เอ็ม ดี ด้วยนะครับผู้เสมอผู้ชนะคือเหมาะสมทุกประการจริงๆผ่านมาทุกทีม เป็นทีมที่นอกสายตาด้วยซ้ำแต่ก็ ทำกันบ้านมันหนักจริงๆเข้าใจได้เลยว่า เอ็ม ดี ทำกันบ้านมันหนักมาก ไม่มีข้อกังขาในความสามารถตรงนี้ ยอมรับฮะ respect จริงๆครับ แล้วก็ทุกๆทีมด้วยทุกๆแก๊งที่เข้ามาเล่น คือถ้าขออย่างเดียวนะคือถ้าน้องๆมันขึ้น stream หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไป ถามหาเหตุผลนะว่าแพ้เพราะอะไร แพ้เพราะใครอะไรเงี้ย อย่านะครับขออย่างเดียว อย่าให้เกิดที่มันแบบ พี่เชื่อมั่นว่าสตรีมเมอร์หรือว่า ในมุมมองมุมมองนี้นะพี่มองว่า สิ่งที่น่าจะได้อยากได้ยินที่สุดก็คือ เฮ้ยไปต่อ ไปต่อได้ไหม ถามเลย เอาต่อได้ปะ กำลังมันเลย ยังไม่สุดเลย พยายามอีกได้ไหม ซีซั่นหน้าได้ไหม เพราะว่าผมรอผมพร้อมเชียร์ เราพร้อมเชียร์อย่าเพิ่งหมดไฟได้ไหม ครั้งหน้ายังมี กลับมาเหมือนเดิม ลุยเหมือนเดิม การแข่งมันแป๊บเดียวเอง รู้ว่าเหนื่อยหรือว่าท้อหรือว่าอะไรอะ แต่ เรายังไม่ประสบความสำเร็จเลย เรายังไม่ได้เป็นในอย่างที่หวังเลยที่ฝันไว้อะ เรายังไม่เป็นแบบนั้นเลย เป็นก่อนไหมเราลองถึงฝันกันไหม ถ้าถึงฝันแล้วจะไงก็ลุยกันต่อ เนาะ พิมพ์กันแบบนี้ดีกว่านะถือว่าพี่ขอนะ ทุกคนพิมพ์กันแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปถามว่าแพ้เพราะอะไรหรือว่าอะไร ถ้าน้องมันอยากพูดมันพูดเอง นะ ให้สตรีมเมอร์คนพูดเองถ้าอยากพูด แต่คงอย่าไม่ต้องไปถามอ่ะ อืม ปะ ไปดูพี่เอสกันนะทุกคนไปดูทุกๆคนที่เขาแข่งถึงเวลาที่ แชทต้องไปให้กำลังใจแล้วล่ะ ส่วนตัวพี่นั้นก็ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ละเชียร์สุดๆละ ทำหน้าที่เต็มที่ละ พี่ขอไปนอนร้องไห้ก่อนนะ ขอไปนอนกอดหมอนร้องไห้นะ ตอนนี้พายุเข้าครับ ข้างนอกฝนตก แล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รีบกลับครับรีบกลับไทย แล้วถ้าได้ไปเจอใครหรือเปล่าก็ รอดู อยากเจอ เจ เค สักคนหนึ่งที่อยู่กรุงเทพนะ หรืออาจจะเป็น คนที่เคยอยู่ เจ เค แต่ก็ยังเป็น เจ เค เสมอมา ไป รักทุกคนนะครับ ฝันดีสวัสดีครับ เชียร์ไปด้วยกัน ลุยไปด้วยกัน เพราะเราคือ J A to the K ฝันดีและสวัสดีครับ โชคดีทุกคน บ๊ายบาย Good night.